สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อย จะมานำเสนอใบเตย <laughs> ใบเตยหอม ใบเตยหอม ที่บ้านป้าต๋อย พอมันได้ฝน ฝนชุกไงตอนนี้ โอ้โห ดูมันงามดิ กินไม่หวานไม่ไหว งามมาก ใบใหญ่ซะด้วยนะเนี่ย ป้าต๋อยเอา ประโยชน์ของมันก็มีเนาะ เยอะแยะมากมาย ที่ป้าต๋อยทำอยู่ก็ ป้าต๋อยเอาใบ ป้าต๋อยจะตัดใบ ใบที่แก่ๆ เนี่ยข้างล่างๆ เนี่ย ตัดแล้วก็เอาไปต้ม ใส่ในกา ใส่ในกาน้ำร้อน ต้มเป็นน้ำร้อน แล้วก็ชงกาแฟ <laughs> ป้าต๋อย อดไม่ได้กาแฟ ต้มน้ำใบเตย แต่ก็ไม่ได้กินน้ำใบเตยอย่างเดียว เอาต้มกาแฟด้วย แต่ว่าพอเวลากินกาแฟหมดแล้วใช่ไหม เราก็ต้องกินน้ำร้อน ก็ต้องกินน้ำใบเตยอยู่ดี เพราะว่าป้าต๋อยจะใส่ไว้ในกาเลย ประโยชน์มากมายเนาะ ก็ทำขนมก็ใบเตยนี่แหละ เตยหอมนี่แหละ ทำลอดช่อง ทำขนมชั้นใบเตย อะไรอีกอะ ลอดช่องก็คั้นน้ำใบเตย หรือไม่ก็เขาทำพวกข้าวเหนียวอะไรแบบนี้ เขาก็เอาน้ำใบเตยไปใส่ให้มันเขียวๆ จะได้หอมน้ำใบเตย ต้มน้ำพวกสมุนไพรอะไรก็ ส่วนมากเขาจะเอาใบเตยใส่ด้วยเนาะ เพราะว่าต้มแล้วมันจะได้มีกลิ่นหอมเพื่อนๆ มีกลิ่นหอมแล้วก็น่ากิน ดูเหมือนกับไอ้นั่นน่ะ ที่ว่า ใบหม่อนน่ะ เขาทำชาใบหม่อนใช่ไหม เขาก็ต้องผสมกับใบเตยด้วย เพราะว่ามันจะได้หอมกลิ่นใบเตยไง ก็มันจะน่ากินขึ้นมาอีก ใบหม่อนมันจะออกจืดๆ เฉยๆ แล้วมันก็จะออกเหม็นเขียวหน่อยๆ เนาะ แต่ถ้าเราใส่ใบเตยไปด้วยมันก็หอม หอมใบเตย แต่ป้าต๋อยนี่ใบเตยล้วนๆ เลย ป้าต๋อยชอบใบเตย ต้มในน้ำเลย แล้วก็เอาชงกาแฟทุกวันทุกเช้า ตอนที่ว่าหน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยจะงามขนาดนี้เนาะ มันมีกอเล็กๆ ใบเล็กๆ ไม่ค่อยสวย ตอนนี้พอได้ฝนเขาก็ โอ้ ดูดิ เนี่ย เยอะแยะ เยอะแยะหมด ใบเตยของป้าต๋อยนี่มีตั้งแต่สมัยรุ่นแม่แฟนป้าต๋อยนั่นแหละ แกปลูกเอาไว้ พอไม่ได้ฝนพอตอนแล้งน้ำแห้งนะตรงนี้น้ำแห้งมันก็จะไม่ค่อยแตก มันก็จะอยู่กอเล็กๆ แกรนๆ แต่ตอนนี้พอได้ฝนดู ดูกอกอ ใบดู ใหญ่มากเลย ป้าต๋อยไม่ค่อยได้ทำขนมอะไร ก็นอกจากนั่นแหละต้มในน้ำร้อน มีสารพัดกับทุกอย่าง มันมีประโยชน์แก้ความดันด้วย เขาบอกให้ต้มน้ำกิน แก้ความดันลดความดัน ใบเตย ของดี ปลูกไว้ไม่เสียหายเพื่อนๆเนาะ ของดีมีประโยชน์ คล้ายพวกสมุนไพรเหมือนกัน ทำขนมก็หลายอย่างที่ว่าต้องใช้ใบเตย ถึงไม่ได้ทำขนมก็ ใบเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นใน กระทงที่ใส่ขนมอ่ะ กระทงเล็กๆจอกเล็กๆที่ใส่ขนมตะโก้ เดี๋ยวนี้เขาจะทำเนาะอันเล็กๆจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มมันเขาจะเอาใบเตยนี่แหละไปทำเอาใบเตยไปทำ เป็นกระทงสี่เหลี่ยมแล้วก็ เย็บกับแม็ก แล้วก็ใส่ตะโก้อะที่เป็นคำเล็กๆสวยๆ มันมีประโยชน์หลายอย่างทำประโยชน์ได้เยอะแยะใบเตย มีประโยชน์มากมาย ป้าต๋อยก็ถ่ายมาให้ดู ตอนนี้มันงามดี ตอนก่อนมันยังไม่งามเท่าไหร่ ตอนนี้มันงามมันได้ฝน ก็เบลือทื่อแล้ว ใบเตยหอม ใบเตยหอม สมุนไพรไทย มีประโยชน์มากมายสำหรับใบเตยเพื่อนๆ ปลูกไว้ติดบ้านก็ดีนะแล้วก็ปลูกง่ายนะเพื่อนๆเนี่ย แบบเนี้ย เราเอามาตัดมาให้ติดรากแบบนั้นนะแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ทีหลังเขาก็จะแตกของเขาเอง ป้าต๋อยก็ตัดเอา กอเล็กๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยป้าต๋อยตัดแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในโอ่งโอ้ยเขาขึ้น รากตึมเลย มันขึ้นง่ายอ่ะและทนด้วย ไม่ค่อยตายใส่น้ำไว้ให้เขา แล้วเขาก็จะขึ้น ยอดขึ้นใบออกมาเรื่อย ของดีมีประโยชน์นะเพื่อนๆ มีติดบ้านไว้ดีไม่เสียหาย โอเคนะจ๊ะ ป้าต๋อยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะสำหรับใบเตยหอม